ตาลนิดเดียว บักยมหมดบ่
บ่ มื้อนี้มันป้าบ่ได้ไปเลาะเบิ่งตลาด ไปตลาดสายอ่ะ มีอยู่เด้วันอาทิตย์
ตำบักม่วงเนี่ย ผู้ใดเบิ่งแล้วนำแซ่บๆ ร้านนี้ มื้อนั้นซื้อตำบักยมไป แม่น ขี่รถมาจากบางบ่อไปเลย มาซื้อนำเจ้าเลย คิดอยากไหม
มื้อนี้ไปบ่ได้เบิ่ง
มันบ่แม่นยามมันบ่หรือแนวใด
มียามนี้ล่ะ ยามคักๆ
บ่
ล่ะ แต่ว่าเรานี่ไปตลาดสายหลายบ่ได้เลาะ
อ๋อ
ไปผ่านไปแหย่คนเนี่ย หลายค่ะ
ตำบักยมเนาะ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกลาวนัวๆ เด้ อยู่เคหะ เคหะ ฟ.1 ผู้ใดอยากกินก็มาพี่น้อง ฟ.1 เคหะ เห็นไหม น้ำลายแตกไปแล้วเจ้า
70 ใจ ใจ นิดหน่อย ลอง 70
โอ้ เดี๋ยวนะ
ตำ 70 เผ็ดนิดหน่อยอะเนาะ
สองครก
ก้มบ่ ก้มมัน
บ่ครับ ครับ นี่ครับ มาแล้วพี่น้อง ไปกัน ตำบักยม โอ้ มันตำบักยม ตำบักม่วง 50 บาทครับ ก็ถือว่าบ่แพงหรอกครับ เพราะว่ามัน ลาวเฮ็ดแซ่บไหมครับ นี่ปากทางเคหะบางพลีครับ ตลาดนะครับเนาะ ตลาดแล้วก็มันสิเป็น เขาเอิ้นอิหยังฮะ ร้านลาวสิอยู่หัวมุมเลยครับ ฟอร์หนึ่งนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ อยากเอามาซิมเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติคือจั่งวุธเจริญทรัพย์ว่าบ่นะครับเนาะ ก็เข้ามาซิมกันได้พี่น้องนี่ บรรยากาศนะครับ ร้านตำบักหุ่ง เป็นร้านข้างทางพี่น้อง แต่ว่าลาวเฮ็ดแซ่บๆ เลยพี่น้อง ลุงกับป้าลาวนะครับเนาะ คนอีสานนี่แหละ เดินทางมา เดินทางมาหากินในเมืองกรุงนะพี่น้องเนาะ หั่นแหละ ซึ่งมีเบิดแล้วครับ ตำบักยม ตำบักม่วง ตำกล้วย สารพัดตำ ตำบักยอ หั่นแหล้ว โอเคครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเล่นอยู่หม่องใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เอา หั่นแหล้ว